ผักบุ้งนา อร่อย ตำบักหุ่งชายทะเลพี่น้อง กุ้งสด Dann schwimmen, schwimmen. Aber heute gut, nicht so warm.
Morning.
บุ้งนาพี่น้องแบบ
เดี๋ยวเอาลากทางนี้ไปโน่น
ถ้าเกิดไปนั่นเราตั้งแต่ตอนแรกนะ เนาะ เปลี่ยนใจเดี๋ยวจะเปลี่ยนใจบ้างแล้ว
ไม่กระถินเนาะ
ชายนอกใจเลยเลยเป็นอะไร ต้องไปลงหน้ากับหลวงพ่อแล้วมั้ง ฮะ ผู้ชายเปลี่ยนใจอยู่เลยต้องส่งป้าเก๋ไปลงหน้าแล้วมั้ง
สงสัย ไปด้วยนะ ผู้บ่าวลืมหน้าแล้วมั้ง ต้องใส่โบแดงแล้ว
โยเขาเรียกจำได้
เขาได้จำได้ ไม่ต้องเปลี่ยนโบบ่อย
โอ้หาอะไรเป็นเอกลักษณ์เลยก็ดีมั้งนะ
ใช่
ป้าเก๋เข้าใจแล้ว ป้าเก๋ต้องใส่เบอร์เบลาล่าลูลูอ่ะใหญ่ๆเลย
โบแดงเลย
มันจะหนีเลยมันจะวิ่งหนีเลย
มันจำได้ไงโอ้ยโบแดงอยู่นั่นไง
มันเป็นจุดเด่น เอาไหม ใส่ไหม
ใส่ทุกวันอ่ะโอ้ยโบแดงอยู่นั่นจำได้แล้วอะไรประมาณนี้
เป็นจุดเด่น ป่าว่าจะซื้อโบ จะซื้อโบใหญ่ๆให้ป้าเก๋
ฉันก็จำไม่ได้ต้องสีแดง
นี่ไงป่ามาแล้วนี่ไง
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
มากินหอยแมงภู่สักถุงนะ หอยภู่อ้วนๆนะ
เอามาเดี๋ยวค่อยจ่ายได้ไหม
นะ
เดี๋ยวค่อยจ่ายได้ไหม
ได้อยู่ จ้ะ
เดี๋ยวหนูจ่ายป้านะ
50 บาท50 บาท
โอเคเดี๋ยวหนูจ่ายป้าเด้อ
โอเคน้ำเก็บหอยภู่เข้าหอยภู่ด้วยนะ
นี่หอยแมงภู่พี่น้องจ๋า ถุงละ50 บาท <laughs> หัวเบปาก กินยังกระดอกกระแดดดิ หอยแมงภู่จ้าถุงละ50 บาทพี่น้อง กินกับส้มตำ หอยตัวใหญ่
ใหญ่ตัวใหญ่หอยเป็นหอยโป๊ะเนี่ยอร่อย กินหอยโป๊ะ
ร้อนๆอยู่เลย
นะ
ร้อนๆอยู่
หอยโป๊ะหอยโป๊ะ
หอยเป๊ะ
เออหอยฮัดบอล
เออ
กิน
ชิมที่หวานไหม
หวานหวานอร่อย หอยหวานกินอร่อย
อืมหวาน
หวาน
หอมด้วย
หอยบางที่มันจะคาวนะ
นึ่งใส่อะไรแล้วมันหอมจัง
ตะไคร้
เหรอโอ้หอม
ตะไคร้ใส่ตะไคร้แล้วก็รองล่างก็ต้ม
อืมหน้ามันหอม
อย่าไปใส่น้ำนะนึ่งหอยผู้อย่าใส่น้ำนะ
อ๋อนึ่งเอา
เออนึ่งเอาต้มแล้วอย่าใส่น้ำเดี๋ยวน้ำมันออกเอง
อืม
บางคนชอบใส่น้ำหอยผู้อ่ะ อย่าไปใส่อย่าไปใส่ ใส่น้ำแล้วมันเนื้อมันจะความอร่อยจะหาย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับมาเลยครับ
ปูสดๆ กุ้งสดๆ อร่อยมากครับ อยู่ทะเลก็ต้องกินของทะเลจ้ะพี่น้อง ตำซั่วรวมมิตร ขนมจีน
Hat eine Salzstange da? Frische Salzstange?
Und
Das ist Aschenbecher.
was man?
Salzstange.
Also, wo? Du
Ja.
mitnehmen?
Ja, ich denke, ja. Und nicht mitgenommen? Die Tasche von gestern, oder nicht?
Ich weiß nicht.
มันอยู่กระสือ นะ Nicht Rete ja.
Hm?
Die Tasse.
Nein,
Ich weiß nicht. Hast du gemacht? Ich nicht mal. Oder du magst alle lau?
Ach, da.
Ja, Schatz. Die Tasse, guck mal Tasse. สามีหาหยังบ่พอละ